อีก 6ไลค์ยายซอจะลงไลฟ์แล้วค่ะ
ป้าซอไม่เอาหมอนมานอนเฝ้าดีๆอะ
ยายซอจะไปแล้วจะให้นอนทำไม
อ้าว เพราะว่าต้องนอนตรงนี้เพราะเดี๋ยวมัน
นอนไม่ได้หรอกเดี๋ยวยุงมันกัดยายซอไม่ชอบยุงกัด
ลุกขึ้นมา ไม่ มันลุกขึ้นมาแล้วมันจะไปเดินไปทั่ว
ใช่ค่ะเป็น ออกลักษณะความงาม ใส่ถุงเท้า
เออ
<laughs> ใส่ถุงเท้า <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยมันจะเดินไปหาแม่ก็เดินลำบาก
ยืนแล้วยืนแล้วน่าจะกินนมแล้วใช่ไหมนั่นน่ะ
ฮะ
เออ จะไปกินนมนั่นน่ะ
จะไปกินนม
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอ้าว
อ้าวแม่ไม่ให้กินอีก
ให้กิน
ฮะ
ให้กินอ้าวไม่ให้กินอีก
เออ แม่จะไม่ให้กินไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
แม่เขาจะให้เดินแข็งแรงก่อน
เหรอ
เขามีสัญชาตญาณเขาแหละ
เออ
หมูก็ให้นมนอน คนก็ให้นมนอนเหมือนกันนะคนก็ขี้เกียจให้ลูกก็
โอ้โฮเออ
เดี๋ยวจุดไฟอยู่
นอน นอนให้กินอยู่
บอก
ไม่ บางทีก็นั่งให้กินป้าซอ
ออก
ฮะ
นั่งให้กิน
ต่อยุ่งก็ได้
ไม่ยายซอชอบนอนให้กิน
นอนให้กินเลยเหรอ โอ้โฮสบายเนาะ
เออ
จะได้นอนหนุนนอน
เออลูกก็นอนนอนให้กินนะยายซอไม่ชอบนั่งให้ลูกกินนม
นอนกินเลย เอาเป็นหมูเลยอะสิ นอนให้กินแบบนั้นน่ะ
นอนอย่างนี้เลยลูกก็ปีนขึ้นไปแล้ว
โอ้โฮ
<laughs>
อ้าว แล้วน้องที่ไปกินนมหมูเป็นไง มันนอนกินเลยเปล่าแบบนั้นน่ะ?
โอ้ นอนหมูมันนอนมันก็ดำหนีเลย
เหรอ โอ้ มันนอนกินนมหมูอย่างงั้นเลยเหรอโอ้โฮ
เออดูดเลยมันจะทำอย่างนี้เลยพี่แดง
เหรอ โอ้โฮ แล้วมัน ตอนนั้นเขามีลูกอยู่เปล่า?
ใคร
ลูกหมูอะตอนนั้นน่ะมี
มี
มันก็แย่งลูกหมูแย่งกินใช่ไหม?
มันก็แย่งกิน เห็นป้าซอบอก
โอ้โฮ
จะเข้ากรุงเทพยังไม่ได้มาใช่ไหมคะยังค่ะ
อ้าว ไป
โอ้
ตั้ม
ยังเลย
ไปแม่ ขับ
โอ้โฮ
ขอบคุณนะค
เข้าป่าไปแล้วนั่น
มันดันเข้าป่าไปแล้วเหรอ
ะ
โอ้โฮ ตายแล้ว เออ
ดันเข้าป่าไปแล้ว ขอบคุณค่ะ400ไลค์สวัสดีนะคะ เจอกันไลฟ์หน้า
พรุ่งนี้ต้องรีบ
โอ้โฮ
ค่ะ
ขอ
นี่นะ
สวัสดีทุกท่านนะคะนอนหลับฝันดีจ้า
ดันเข้าป่าไปแล้ว อื้อฮือ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หนักนะน่ะ
อืม หนักนะ
โอ้
อ๋อ
ไปถึงโน่นเลยเนาะ
เออ ขาละ เชือก เชือกนั่นน่ะ เชือก
ตัวผู้ค่ะคุณเรนูนะคะ
อา
โอ้ยอุ้มไม่ไหวแล้วนะ
เชือกมันโอ้โฮ ดู นม นม
หนักเขาจะคุณ
ป้าซอ เต้านมมันตึงมากเลยป้าซอ
เอามันก็มันลูกมันจะดูดนะสิ
เหรอ ต้องดูดให้มันก่อนหรือเปล่า ยังไง ดึงเอา
ไปจะคุณไปดูดก่อน
น้ำนมแรก น้ำนมแรกก่อน ว่ามันออกหรือเปล่า
<laughs> ไปจะคุณไปหากินข้าวกินปลา
เออ เต้ามันตึงมาก
มาแล้วให้เขาหากินเองพอมันก็
ถ้าลูกไม่ดูดเนี่ยมันจะปวดเต้ามันมากนะเนี่ย
ไป เร็วๆคุณจะไปอาบน้ำนอน
อ้าว ป้าซอลงไปแล้วเหรอ?
ลงแล้ว
อื้อฮือเป็นไง
ได้ 2ไลค์แล้วพอแล้ววันนี้
อื้อฮือ
มีการขออีก
พอแล้วป้าซอ
ก็มันดึกแล้วไง
เหรอ ป้าซอก็เปิดไว้แล้วก็นอนไปสิ
โอ้ยพี่แดงเอ้ย
คนเขาก็มาดูให้เองอะ
ไม่เอาหรอกมึงสภาพตัวเองทำไม
ข้าวแล้ว
ฮะ
แม่จะออกหรือยังน่ะ
อืม นะ มันขวิดลูกมันขวิดลูกมัน โอ้มันหยอกลูกมันแรงเหมือนกันนั่นน่ะ ฮะโอ้
ลูกก็ลูก
เออ เออมันน่าจะเอาจมูกดุนๆเอานะ ระวังเชือกนะเชือกมันอะ
โอเค
เชือกมัน โอ้โอ้โอ้
สูงมากอ่ะ
อืม อืม
สูงอ่ะ
เหรอขามันยาวอยู่เหรอเดี๋ยวมันก็ไม่ตอนนี้มันยังไม่สมส่วนอยู่
พ่อเขาสูงเท่าไหร่วะแค่170เลยเหรอ
เหรอ เออ
บิ๊กเบิร์ดอ่ะ
โอ้
ป้ายทะเบียนรถ4685บ่ แดง
โอ้ฮะ
รถไทเกอร์คันนั้นป้ายทะเบียนอะไร
ฮะ
<laughs>
อะไรไปเกี่ยวอะไรกับรถคันนั้น
มีคนถาม
อ๋อ468อะไรนี่แหละ จำได้แต่468 8อะไรไม่รู้
4685
เหรอ คนคนน่าจะเป็นอย่างนั้น
เรามาทางพวกคุณนะ
ยืนแล้วจ้ะยืนแล้วจ้า
อืม อืม
แม่ก็
เออเขายืนอยู่นั่นก็จะไปทำให้ลูกล้มอีก
ทำให้ ตัวผู้ค่ะ
<coughs>
น้องบิ๊กบัฟค่ะ
อืม สอนให้ลูกกินหญ้าแต่เล็กเลย
บิ๊กบัฟค่ะ นี่คอยขึ้นหมานแต่ผู้ชายลูกกับลูกซ้ายทั้งหมด
อืม
เฮ้ยมันจะกินนมหรือยัง
มาได้หลานก็เมื่อกี้วันน้องวันดีก็ตัวผู้
อืม
น้องบิ๊กบัฟก็ตัวผู้อีกนะคะ
อืม เหรอ
ก่อนหน้านี้ก็ไอ สายลมก็ตัวผู้ <laughs> นู่นสายลมลูก
สายลม
พี่ชายไอเนี่ย
อืม โอ้โอ้มันโอ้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 ย
สายลมเป็นลูกของเจ้าพายุ
<coughs> อืม
ไอ้นี่เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ด
อืม
ก็เลยตั้งให้เป็นบิ๊กบัฟ
อืม บิ๊กบัฟ
เดี๋ยวปั้นขึ้นเอง
เออแล้วให้
ไม่แม่ใครนะ
มันยืนขึ้นไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย
ชื่อบิ๊กบับอ่ะ
หื
ใครนะเป็นคนคิดชื่อ
ไม่อยากจะยืนแล้ว
จำไม่ได้เลย
ต้องให้รางวัล
เดี๋ยวมันก็เหยียบลูกมันอีก
ไม่ใช่มันรอให้รกมันออกก่อนแล้วค่อยให้กินนมเหรอ
รกมันยังไม่ออกเหรอ
ใช่
เหรอ แล้วมันจะออกเมื่อไหร่อะ
ไม่รู้
เออ เห็น FC บอกว่า กินเลย กินเลยวันเนี้ย เขาว่างั้น
พี่แดงกินเลย
โอ้ กินเลยโอ้โฮ
เดี๋ยวจะทำให้พี่แดงจับลูกควายให้
เออ คงไม่ไหวแล้วมั้ง ขนาดรกวัวยังไม่เคยกิน
น้ำออกแล้วนะ
โอ้
น้ำมันออกแล้วเมื่อกี้นี้
เออ ๆ โอ้
ถ้ามันออกมันก็จะตกเองมันนั่นแหละ
มันจะตกลงมาเลยเหรอ?
อ๋อจะตกแล้วก็ค่อยไปเก็บเอาเหรอ ไม่ใช่ไปลองเหรอ
ไปลงไม่ได้มันเลนอยู่คนนี้เยอะ
เอาไปลองเอาเลยได
เออ
ตกที่ดินมันก็ฮัดแล้วเนอะ
เหรอ เปื้อนเหรอ?
มันไปจูงในเลยยางอยู่ห้องนั้นมัน
อืม
มันสิไหลออกมัน
เราจะตามลองไปตลอดเลย ลองทั้งคืนแหละ
ลุงแดงไม่เมื่อยเอามืออะ
ฮะ ดูสิเนี่ย มันเริ่มยืนได้นานขึ้นนะ เริ่มยืนได้นานขึ้น อืม โอ้ ๆ
กินนมกินนมน่ะ
โอ้ มันจะไปติดไอ้นั่นนะน่ะ ไปติดไอ้นั่นน่ะ มันจะดันไปติดเหล็กนั่นน่ะโอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ๆๆ เออ
โอ
เอ้อ มันไม่รู้เรื่องอะ ติดเหล็กก็แบนเท่านั้นสิ กระดูกแกกรอบเลยนั่นน่ะ
ตาย
เออ
ไปเดินไป ไปเดินไป
ฮะ
ไป
อืม อ้อ มาที่โล่ง ๆ นี่มา ฮะ อื้อฮือ
หนักเหมือนกันนะพี่แดง
เหรอ ดูขามันใหญ่กว่าตัวอีก ขามันใหญ่ โอ้ อ้าว มัน ไอ้นี่มันหยอกลูกแรงจังเว้ย
เออมันพูดไม่ได้อะ
เออ มองไปมองมานึกว่าจิงโจ้
โจ้หรือพี่แดง
เออ จิงโจ้ไง จิงโจ้ขาหลังมันจะใหญ่ เออ
อ๋อ
ใช่ไหม
จิงโจ้
มันต่อยมวยเก่งนะ จิงโจ้ใช่ไหม?
มันเร็วอ่ะ
โอ้โฮ เร็ว โอ้ ๆ ยืนจะไม่อยู่แล้ว ยืนจะไม่อยู่แล้ว เออ
จิงโจ้ลูกมันจะอยู่ในกระเป๋าไปเลย
โอ้ ๆ มันจะขวิดลูกมันอีก อะ
อ้าว
แล้วมันยังไงของมันเนี่ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตึกนะ
อืม อะ นี่นะ คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม